cho nói mình nhỏ trôi trôi rồi tại tao săn đầu li à chả nói gì của tao trôi trôi rồi chơi tại tao săn đồng cho đốt cháy liền nhá cho mình nhỏ tìm một mùa không <laughs> yeah, well nó Chạy đi cho cắt thuê chứ nào Cậu đi đâu cái đó nó kể sử một tấm mà không lên tiền nào

ลูกเป็ต้อนเรออ๋อแต่ยังตีเหมอนกันเลยนี่หรอตตกวีนี่ั่ว่ต๊ะนี่ถั่โต๊ะนี่นต๊ะเลียีกดัวหายเอไรกายอนก้า

ไปซ่เบิ้มกันด้อไอ้อนอันะ้ยัไป่าเที่ยไปเชื่อมาเขว่าอะไรชื่นใจเรานนั้นมาไปล้อรเขาว่ามีจุดที่ใจก็ตนี้เราที่มาลงทไหต้นเั้งเจอั้งนันมันเาวแม่เราเทจนเาี่ยี่ตนั้นันวน้ะไมันก็ั ไปล้อมเบิ้งกอนหาเด้อเออหาเด้อไม่เิเด้อเออไปบาโอ้เ้าสามีั้งค่าเจ้าเปนเจ้าต้นชันนาั้งนไปล้อเบิ้งกอน